ปากด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำอยู่เรื่อยๆปากหนูจะแข็งแรงแต่นี้หนูจะร้องอะไรเนี่ยจะเร็วจะช้าจริงเนี่ยตอนนี้มันจะพร้อมแล้ว
ลิ้นเลิ้นอะไรมันไม่รู้
เซ็กซี่ที่สุดของหน่วย af8 จะมาพร้อมกับท่าเต้นควงเอวสไตล์ลาตินครับเต๋า
มาละ
ที่ 23 Bailamos
สาวๆรอดูครับ
ตรงนั้นก็เป็นของตัวเองขึ้นมาเลย
ต้องครับ
เอายังหล่ออ่ะ
หล่อมาก
หน้า
เอาดนตรีมาแล้วแม่พวกเป็นแบบ
สว่าง
สว่าง สว่าง
โทษทีขาวเชียว
หน้าหน้า
เนี่ยแรกมา แรงมาก
อยากมากเลยอะตอนเต้นอ่ะ
ต้องเผาไปไม่ออกนะ
นั่งน้ำตาไหล
ทำไมล่ะ
เสียงก็เก่า
ลาผ้าเปล่า
พี่รักมาก
จ้องแล้วจ้องแล้ว
ใจ
ฮะ ผมมาซะเยอะขนาดนี้นะ
มันก็เยอะนะ
ตอนแรก สาวแล้วครับสาวแล้ว
หน้าพี่ค่ะหน้าพี่ค่ะหน้าพี่ค่ะ
ลองสองลองสอง
หน้าพี่ค่ะ ไม่เก็บวัน
เก่ง
แก่รู้บาปมาก
เห็นตัวเองแล้วเป็นยังไง
ไม่เต็มเลยครับ10
ฮะ
ไม่เต็ม10เลย10เลย
มันกล้านะ
น่าจะดึงเสื้อขึ้นมา
เอาแต่จริงๆ พี่ก็ให้เต็ม10เลยนะเพราะว่า ผมว่า คือ มันเหมือนคนละคนคือเข้าบทเลยนะผมว่าเข้าบทเลยนะ
อารมณ์มันมาครับ
คือ break ice แล้วคือ สามารถอยู่ในบทบาทของอีตาคนนี้ให้มันดูเซ็กซี่ได้โดยที่จริงๆแล้วบทบาทตัวเองก็นั่งยองๆใช่ไหมอย่างเงี้ยแล้วพอถึงปุ๊บโอ้โหดูเป็น ผู้ชายเซ็กซี่แล้วสามารถฉันทำอะไรก็ได้ฉันกล้าลงไปเอาพี่สองคนนั้นมาเต้นด้วยคือ ทำไมนี่คือบนเวทีของฉันนี่ฉันเป็นโบส ฉันเป็น คนที่ พวกคุณมาดูเพราะนั้นฉันทำอะไรก็ได้ที่จะทำให้คุณมีความสุข เนี่ย เยี่ยมตรงนี้เยี่ยม
ครับ
แล้วก็ เดี๋ยวไปกินยาตัวต่อไปนะ
ไม่แล้วไม่แล้ว
โอ้ตายแล้ว ตะปูจัง
ต่อไปก็คือว่า
ต่อไปต้องมาเป็นเข็ม
ขั้นพัฒนาต่อไปนี่ก็คือว่า อย่างว่าเราต้องเรียน basic ถ้าท่านจะ move อย่างเงี้ยหนูต้องรู้ basic ของการที่เราจะถอยเท้าของการที่ถ้ารู้ basic แล้วลายมันจะสวยขึ้นอย่างนี้แล้วสมาธิเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในกล้ามเนื้อของ basic แล้วเวลาหนูบ๊วยตรงเนี้ยมันจะเห็นถึงว่าเรากำลังคิดถึงการบ๊วยตรงนี้ seriously อย่าง serious เพราะตอนนี้มันคือมันทำแล้ว เนื่องจาก basic มันไม่มีมันก็ยังทำแล้วมัน ยัง สมาธิมันยังไม่อยู่ ตรงนั้นนะคะมันยังสมาธิยังสเปะสปะ เป็นเพราะว่ายังไม่รู้จักว่ากล้ามเนื้อไหนควรจะทำงานตรงไหนยังไง นี่ก็บอกว่าการเรียน basic นี่เรื่องใหญ่มากมันจะทำให้ท่าที่หนูทำเนี่ยซึ่งสวยแล้วเนี่ย มันจะคมชัด
ใช่
เป็นธรรมชาติใช่ใช่
สนุกขึ้น
แล้วเราก็อย่างเงี้ยอย่างถอดเสื้อเนี่ยเราจะไม่รีบถอด มันจะใช้โอกาสตรงนี้ในการถอดเสื้อแล้วมันจะโหมันจะยิ่งน่าดูใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้กล้ามเนื้อข้างในยังไม่ได้ถูกพัฒนา
อันนี้ยังเรียกว่าทำได้เหมือน
ทำได้เหมือน
ทำได้เหมือน
คือต้องบอกว่าจากการที่ไม่มี basic กอไก่ขอไข่ไม่รู้อะแล้วพูดภาษาได้อะก็โอเคอะ
ทำได้เหมือน
ชายลามก
ไปมาแล้ว
ต่อไปก็เป็นชายลามก
ไม่ได้ผู้ชายลามกของจริง เฮ้ย
The Way I Like It เฟรม D21 ครับ
มาจากขอนแก่นเลย โผล่มาเลย
ของต่างประเทศ